FC ทางช่องผู้ขาบ่าว รอน channel วันนี้เฮา นี่คือบันไดเนาะ บันไดสำเร็จรูปอันนี้ จ้างช่างเขาทำให้โดยตรง
เอาบ่แม่นบ่เฮ็ดเอง
บ่ได้ตอนนั้นบ่เฮาบ่ได้เฮ็ด
อ๋อก็เดียวว่ามีเครื่องเชื่อม
อันนี้เฮาสิหลังจากเปลี่ยนแผ่นกระเบื้องเฮือน ตัวเองแล้วก็สิไปตอกสังกะสีให้ เฮือนอันผู้สาว
ภรรยาเฮือน นั่นอดีตภรรยา
เฮือนว่าที่บู้บอกไปอายเพิ่น
เฮือนว่าที่เจ้าสาว
เจ้าสิอันนั้นเฮาหรือบ่เลย
เฮือนว่าที่เจ้าสาวอนาคต
โอเคเดี๋ยวมันสิดัง
ปฏิมั้ง
ไป เดี๋ยวบันไดลงนะ ห้ามได้ดอกทำนี่นะ โอ้ ไป โอ้ย เชิญมาช่วยกันเลย โอ้ตายตาย
หัวอย่างเดียวเชิญ
หัวเราะอย่างเดียวเลยแบนมันจะได้กินเบียร์อยู่อ่ะ เฮ็ดยังเนาะจะสวัสดี ยังมันก็มีบันไดมันดอก
<laughs>
เพราะว่า ที่สิง่อยเทิงนี่ดอกสิซ้ำนั่นแหละ ผู้ที่สร้างเพิ่นก็สิไปเบิ่งจานดาวเทียมเลยมันบ่จานดาวเทียมเป็นหยังสิเบิ่ง โอเคโคตรระวังหั่นแหละ
บ่เหี้ยดอกเนาะ
อันนี้มันสิเฮียสิไปนำกันบ่ เอารถเนาะ บ่เป็นหยังตัวนี้มันเบรกบ่ได้
ไปนำกันอยู่บ่ให้ไปบ่
ฮะ
ให้ไปนำกันอยู่บ่
เอ้ามาไปไผสิไปซะ
เออไปซะ
ไปถ่ายรูปไปถ่ายคลิป เมื่อกี้นี่ก็เบาอึ่งเคยฟังไทยบ่แม่นเคยผู้ไทย เพิ่นก็สิ ไปคือกันไปตอกกันสังกะสีเพราะว่าลมมันแห้งพี่น้อง ลมพายุลมหยังแหละสังกะสีมันเพิงแหละกลัวมันจะ เฮ็ดให้สังกะสีหลุดออกไปเรื่อยๆเฮาสิไปแก้ไขโดยการเอาตะปูไป ตอกไว้ หลังจากที่เปลี่ยน กระเบื้องหมอกเฮือน บ่าวรอนเสร็จแล้วก็เฮาก็สิ ไปหับ หรือว่าไปช่วยเฮือนเพิ่นอีก โอเคไป เป็นหยังบานติดบ่ได้ นอกแล้ว อ้าวนึกว่านอกเลย ไป ไปจราจรออกหน้าก่อนเด้อย่ามีด่านในทางหน้านะ อย่ามีด่านไปก่อนเจ้านะ ต้องให้หัวหน้าเพิ่นออกหน้าก่อน ลืมอันนั้นพี่น้องลืม โทรศัพท์ อาจสิสั่นเด้อทุกคนเพราะว่ากล้องเขาบ่มีตากล้องเพื่อก็ จับก็สิสั่นนี่ ลืมโทรศัพท์ หลายหน่วยโทรศัพท์ก็ได้ โอเค ลืมโทรศัพท์ ก็เลยต้องมาตั้งท่าตั้งหลักเอาอีก ไปใส่เด้เขาจะสิว่าเนี่ย ไม่ ใช้บ้านได้มาแต่ใช้อัน โอ้ต่ำหนึ่งถึงเลย โอเคมาฮอดเลยพี่น้องนี่นะมองสังกะสีเพิงประมาณนี้มองนี่แหละ มีฮอดแบ่เจ้าของเพิ่นเองว่านะมากิน ในใจว่าแบ่ไปปะ อ๋อที่นอน ไปใช้มาใส่เนาะสองท่านเนี่ย
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีส่อง
สบายดี
บ่าว รอน channel แล้วก็สบายดีอัน บ่าวอึ่งเคยผู้ไทยจะมาเพนเลยนี่
อันมาเบิ่งงาน
มาเบิ่งงานสิมาเปลี่ยนหลอดไฟให้อันเจ้าของบ้านบ่
บ่มานี่ตอกสังกะสี
ตอกสังกะสีโอ้
เพิ่นว่าตอกสองเหล่มให้แก๊สหนึ่งเพิ่นว่า
บ่
ให้เบี้ยเวียดแก๊สหนึ่ง
เจ้า ของบ้านบ่
แม่น
โอ้ยวันนี้สิเมาแท้มื้อนี้วันนี้สิได้ดื่ม
<laughs>
เป็นได้ผลงานเบิ่งรถนี่แกมื้อนั้นน่ะ
โอเคโอเค
โค้งคืออยู่บ่ฮะ
คักหลายครับ
คืออยู่เนาะขนาดบ่ทันละฉาบนั่นนี่เนาะ
ครับครับหาสาบเฮ็ดเป็นอันเบ้ออกจักน้อยเฮ็ดสาบ
ฉาบ
งามเลย
จับเหลี่ยมออกมาประมาณเส้นหนึ่งบ่
นี่อาซับนี่
เอาซ้ำนั่นให้
งาม
มันเสมอกันเนาะ จับเหลี่ยมน้อยหนึ่งแหล้ว จับปูนเข้มแล้วก็สาบ แต่ว่าต้นมันแกะอ่อนตัวมันย่อยนี่เห็นบ่นี่ มันได้ระดับมันถือแล้วมันมาโปกบัวนี่
เดี๋ยว
ซับออกต้องเอาสิวมาซับหรือว่าไขควง
สว่างแล้วเจ๊ เออหินเจีย
หินเจีย
แล้วก็
จังจับเหลี่ยมเนาะโอเคโอ้ เบาอึ่งเคยผู้ไทยก็มาโอ้บรรยากาศดีๆพี่น้องลมขนาด อะไรให้แน่ไล่ให้เพิ่นในแบ้นะ บ่าวจราจร
ข้าแม่นะ
แบ้ไผน่ะแบ้เจ้าของเองบ่รู้แบ้ไผอะน่ะ ท่านละเสร็จบอกเพิ่นจะได้เอาเบิ่งเดี๋ยวอัน
บอกจับมันมันยิ้ม
ไทยนี่
จับ
ไทยนี่ ไทยนี่สิเสร็จบอกอันเจ้าของบ้าน ของบ้านเพิ่นก็เด้อ โอเคเจ้าของบ้านมา
ฮ่าชิว
เพราะว่าเฮาบุกรุกบ้านเพิ่นได้อันนี้ ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนได้ ขออนุญาตเพิ่นก่อนจักออนเอหรือบ่แล้ว สัญญาณก็บ่มีบ้านโอ้ย
มันอยู่ไสอันตัวสิตอง
เด้ เด้ เด้มีคนมาตอกหรือบ่
สิไปตองเนี่ยมันถึงใช่บ่ บันไดนะขึ้นตองก็ได้เนี่ย
อ้าวบันไดเจ้าดิ
ฮะ นี่จึงง่อยใช้เล่งขึ้นเลยบ่
กาเห็นน่ะมันง่อยมันกระเทิงกับน่ะจะเบิ่งบ่ได้มันเทิงอยู่นี่ ตอกสองเหลี่ยมไปชูเลย จักนาทีเดี๋ยวมาอึ้งให้มัน6-7 นาทีไปเด้อ
7 นาทีอะไร
จังน้อยก่อน ต้องได้ขึ้นทำทรงซะก่อนไหม
เบรกก่อนบ่
บ่เครื่องในเบรกบ่ได้
เดี๋ยวนะ
เบรกบ่ได้ไปเรื่อยๆ มาจาก โอ้เข้าท่าเลย
ป้ามีแต่วัยรุ่นไฟแรงเด้อพี่น้องมามื้อนี้ โอ้มีเว็บไอ110 125พุ่นพี่น้อง เว็บ100ก็มีพี่น้องนี่
อันนี้ก็อัน หายากยี่ห้อนี่ ยี่ห้อดั้งเดิมตะกี้เจ้าบอกนู่นนี่เคนโกนี่แลมโบ
นี่พี่น้อง แลมโบ ไว้ซื้อหนังฝรั่งอร่อยพี่น้องแลมโบ
แลมโบกินี่แลมโบกินี่เอ้า เตรียมพี่น้องเตรียมนะ
แล้วว่าแลมโบแลมโบแลมโบ
ช่างอึ่งมาธรรมดามีครบช่างอึ่งบันไดก็เห็ดมาสำเร็จรูป
คักอะไรนะพี่น้อง
นี่นอนช่างอึ่งนี่
สุดยอดสุดยอด
เด้อพี่น้องเด้อสิง้อยทำทางง้อยเนาะ บ่ปีนเผาบ่ล่ะ
หลังหนึ่งเลยแล้วได้พี่น้องแก๊สหนึ่งหลังที่สองหนึ่งสองแก๊ส
มาคุมให้นี่เด้อ สิขึ้นสาธิตปรากฏอู้ตายบาทนี่ <laughs> เรียกว่ามือพัน
เกแม่นนะข้างกระต่ายอันก็
แบบมันต้องช่างอึ่งได้ขึ้นเนี่ย
ถือเล็กเมื่อกี้นี่พี่น้องเลย
ก็แม่แต่มันยังไงล่ะ
วอลลอน channel
ตอกสามเหลี่ยมมันอยู่เนี่ย
เชิญว่ามันสิบินเลยเชิญว่า
นี่
มันสิบินเลยว่าเดี๋ยวมันสิบิน
ตะปูมาป่ะเนี่ย
นี่มันสิบินแหละนี่นะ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 
ส่งมา แน่น่ะนะ ในบ่อรถน่ะ
เอาแน่นะเล็กตะปูนะ
นี่เฮ้ยจับให้ดีจับเดี๋ยวอินซิเดนต์เนี่ยจับดีๆ เดี๋ยวเอาตะปูมา
ว่าน้องคนต่างประเทศพี่น้องเอ้ยว่ายังยาก
กาบา เออ
เพิ่นว่าสังกะสีสิบินเลยเพิ่นว่า
นั่นแหละหาดอกงหาดอกงามมาในสามดอกสามดอกดอกสวยๆนะ ตอนนี้จราจรกำลังหาเหล็กตะปูอยู่ท่านผู้ชม ดอกสวยๆนะ ไหนดอกสวยของเธอ เอาอีกดอกหนึ่ง มันตกสามดอกแล้วมันยังคุ้มค่า
อันนี้นะดอกหนึงบ่พอสองดอกบ่พอสามดอกไปเช่อย่าง
โอเค ท่านได้ก็บอกในเด้อสิลาคลิป ลาเองก็ได้ลาให้แน่ เป็นยังเอาตูดก็ลาให้มาก็ได้
ขึ้น นี่พี่น้อง
มันใหม่มันดอกก็จะได้นะ
บ่ตอกบ่ได้พี่น้องเอ้ยลมก็แห้ง
มีหนาเอง
บ่ตอกก็สังกะสีไปเบิดแล้วนี่นะ ระวังเด้อมือเด้อสอดใส่มือได้
ได้เนาะ
อ้าย ใครอยู่อันผู้สาวเป็นแพทย์
ฟังอะไรเนาะ
ได้แล้ว
เสือมาอีกสองอันละสองดอกแล้วไม่ได้เสือพอแล้วอยู่
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ปาดออกแล้วเนี่ยที่ได้หาพัดลมมาใส่นี่ เฮ็ดแบบนี้เขาบ่เอิ้นว่าเป็นมืออาชีพ
พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
ลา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 
เด้อพี่น้องเอ้ย มานี่ก็ ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยสำหรับการมาเฮ็ดอันบ่แม่นมาเฮ็ดมาทำมัน ตอกสังกะสีให้บ้านเพิ่นมันลมแฮงมันเพิงคาน่ะเป็นได้ตัวน่ะตัวเทิงน่ะมุมน่ะก็สิได้เนาะ
ได้อยู่นี่ก็พับขัง
ยังดอกนอกจากว่าลมพายุมา ลมธรรมชาติก็จะบ่เกินโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้มาฮอดนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ครับหนุ่มจราจร มือปราบมาแต่อุทุมพรโอเคทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าโอเคบ๊ายบาย บายเออ